สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาชมบักนาวดกครับพี่น้อง ดกขนาดเลยพี่น้อง นี่แหละครับต้นเดียว ถือว่าออกลูก ดกขนาดเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับเนี่ย ลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ต้นเดียวนะครับพี่น้อง ถือว่าดกขนาด ติดดินก็มีครับ เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ย ต้นเดียว ต้นเดียว ดกมากๆ เลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง ขนาดต้นเขาน้อยๆ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ดกขนาด นี่ครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเลยครับว่า บักนาวต้นเดียว ต้นดกขนาดจน ดกจนว่าไอ้ต้นของเขานี่อ่อนเอนไปเบิดแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ ถ่ายเอาบรรยากาศบักนาวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้องว่า เพิ่นดกขนาดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ต้นเดียว นี่แหละครับ ผลผลิตจากการปลูกมะนาวพี่น้อง ก็ถือว่าได้ผลครับพี่น้อง